สิบสี่ วันนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิก จะเป็นวันแห่งชัยชนะยิ่งใหญ่และรวยมากในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นวันไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีชาวพิจิกทุกท่านเลยนะครับ ได้เวลาแล้วครับ มาฟังกันครับว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ วันไหนจะเป็นวันแห่งชัยชนะและความสำเร็จของเรานะครับ เราจะได้เอาไปลงมือทำนะ จะได้ได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ซึ่งอาจารย์เกตเทวาก็ต้องดูดาวจันทร์หรือเลขสองไทยเนี่ยครับ เพราะดาวจันทร์เป็นตัวแทนของภพสุภะครับ สุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จความเจริญชัยชนะ ความดีงามครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าดาวจันทร์โคจรดีเนี่ย ชาวพิจิกช่วงวันนั้นมีเกณฑ์ทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ อาจารย์จึงมาบอกมากล่าวให้รู้กันก่อนจะได้ไปวางแผนกันได้ไงครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเริ่มเลยนะครับ ก็คือวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ครับ ตีสี่สี่สิบแปดนาทีครับ ถึงแปดกุมภาพันธ์ครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ อ่า ก็เรียกว่าหกทั้งวัน เจ็ดทั้งวันเนี่ยแหละนะครับ เป็นวันที่จะสำเร็จได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะดาวจันทร์ดาวแห่งความสำเร็จแล้วเนี่ยมันเล็งกับพิจิกตัวเราไง อ่า และนอกจากนั้นพระจันทร์ยังมีตำแหน่งมหาอุด อุดแปลว่ามาก แปลว่าเยอะ โอ้โห ก็เป็นวันที่จะชนะมาก สำเร็จมาก รวยมาก อะไรได้หมดเลยนะ เพราะนั้นเมื่อบอกแบบนี้แล้ว ไม่ต้องนั่งรอนะ ลงมือทำ action ได้เลยครับ จะเกิดสิ่งดีงาม เช่นไปลุยงาน งานก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ไปเรียน เรียนก็มีเกณฑ์สอบติดสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปได้เลย อ่า จะดีมาก และที่แน่ๆคือดาวจันทร์เนี่ยต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี service บริการนะ อ่อนน้อมถ่อมตนด้วย เอาตรงนี้ไปใช้ด้วย เอา character นี้ไปใช้ ก็จะก่อเกิดความสำเร็จอย่างมากมาย เพราะได้ตำแหน่งมหาอุด เห็นไหม โอ้โห มาไวเลย เป็นอุดตั้งแต่ต้นเดือนเลย หกกุมภาพันธ์นะ เพราะนั้นวันนี้นัดลูกค้านัดคุยอ่ะ ถ้าชนะก็คืออะไร ปิดการขายได้ไง เราก็ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย ก็รีบไปลุยเลยนะครับ ชาวพิจิก หกถึงแปดนะครับ โดดเด่นมากๆเลยนะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็จะเว้นไว้ช่วงหนึ่งนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวจันทร์จะไปอยู่ในเรือนมรณะ แล้วก็มาเด่นอีกทีช่วงนี้ครับ สิบกุมภาพันธ์เที่ยงหนึ่งนาทีครับ ถึง สิบสองกุมภาพันธ์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับ โอ้โห นี่ไงครับ ดาวจันทร์เป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะ สุภะก็บอกไปแล้วครับว่าเป็นวันแห่งภพที่สำเร็จเจริญผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เนี่ยจะเข้าหาผู้ใหญ่ก็ไปได้เลย จะนัดลูกค้าคุยงาน จะ present งาน จะติดต่องาน หรือจะขอเงินจากคุณพ่อคุณแม่ จากแฟนจากลูกค้าโอ้ไปทำเลยครับ ดีๆทั้งนั้นเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงไงก็จะมาต่อเนื่องทั้งวันเลยเห็นไหมบางทีมาแค่สองวันนะแต่ถ้าเรารู้แล้วเราลงมือทำฉกฉวยช่วงเวลาดีๆสองวันขึ้นจากนี้นะมีสิทธินะจะได้เป็นสิบล้านร้อยล้านได้นะเห็นไหมเนี่ยเวลาที่ดีก็คือเอามาใช้อย่างนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกทุกท่านเหมือนกันเอ๊ะทำไม ก็วันเดียวกันทำไมฉันได้นิดเดียวล่ะทำไมอีกคนหนึ่งทำไมได้เยอะจังเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ก็อย่างนี้ครับดูที่ดาวจันทร์ตอนเกิดของท่านด้วยไงถ้าจันทร์ตอนเกิดท่านเป็นอุดเป็นเกษตร เป็นราชาโชคอย่างเงี้ยอยู่ในเรือนการเงินท่านได้ดีแน่นอน นะแต่ถ้าตอนเกิดท่านเป็นอริมรณะวินาศกาลกินีเจอคู่ศัตรูเจอดาวเสาร์ประกบอย่างเงี้ยเจอดาวมฤตยูราหูประกบบางทีมันก็จะยากมันก็จะน้อยลงไปไงครับเพราะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆนะผมบอกอย่างนี้นะถ้าเอาแม่นยำจริงๆนะต้องแอดไลน์ at sign เกเทวาหกห้าแล้วก็จองมาครับเดี๋ยวอาจารย์เกเทวาจะดูเจาะลึกให้ท่านเลยว่า ดาวของท่านเด่นตรงไหนไปทางไหนดีเรียกว่าช่วยวางแผนเป็นที่ปรึกษาชีวิตให้ได้เลยนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้น ถ้าสนใจจองมาแต่อย่างน้อยถ้าท่านไม่รู้ไม่เป็นไรสิบถึงสิบสองถ้าท่านตั้งใจทำมันก็ได้ตามบุญตามกำลังของท่านได้ดิบได้ดีอย่างแน่นอนอ่าเห็นไหม เสร็จแล้วครับ ต่อเนื่องกันเลยครับ สิบสองกุมภาพันธ์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ตีสามสิบสามนาที ดาวจันทร์ดาวแห่งความสำเร็จอยู่ในภพกรรมะแสดงว่าเราต้องไปโฟกัสในเรื่องงานครับเนี่ยทำงานเยอะๆนัดคุยเยอะๆงานเราทำอะไรอยู่ล่ะถ้าเราเป็นนักการขายการตลาดนัดคุยลูกค้าถ้าเราเป็นอาจารย์ช่วงนั้นก็จะมีสอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำงานอะไรก็ตามที่ท่านรับผิดชอบอยู่นะครับลุยทำ ในงานประสบความสำเร็จในงานแน่นอน งานจะนำมาซึ่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองและความร่ำรวยครับอ่าเพราะฉะนั้นไปวางแผนในงานนัดลูกค้าเยอะๆเลยนะ ถ้าใครที่แบบ ดีไซน์งานได้อ่าเป็นนัดเลยผมเชื่อว่าคุณจะสำเร็จแน่ นะและถ้าสำเร็จแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับตรงนี้ อ่าต่อมาครับ สิบห้ากุมภาพันธ์ตีสามสิบสี่นาทีถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ สิบสี่นาฬิกาสองนาทีครับ พระจันทร์อยู่ในภพลาภะโอ้โห ดาวจันทร์ดาวความสำเร็จพอเป็นลาภะนี่มันสำเร็จง่ายนะทำน้อยได้มากหรือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับมันรีบลุยทำได้เลยนะครับ และดาวจันทร์เนี่ยมีอีกสองตำแหน่งเลยนะตำแหน่งแรกที่อยากจะบอกก็คือปทุมเกณฑ์ครับจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมโอ้โหช่วงนี้ทำอะไรก็มีแต่คนรักมีคนเมตตามหานิยมโอ้ก็ค้าขายดี มีคนมาช่วยงานมีคนมา ให้รางวัลมีคนมาเอฟสินค้าโอ้โหมีคนมาอุดหนุนเราเยอะแยะมากมายโอ้โหลุยเลยยิ้มแย้มแจ่มใสสวิตบริการไปก่อนเนี่ยอันเนี้ยดีเห็นไหม หรือเสี่ยงโชคก็มีมุมที่จะถูกบางทีเลขสองก็จะมาเลขสองก็จะออกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ และอีกหนึ่งตำแหน่งที่ดาวจันทร์ได้ก็คือ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองเออความสำเร็จมาเองครับเนี่ยหรือจะดูภาพนี้เป็นตัวอย่างเพราะตัวอย่างเนี้ยเป็นดวงนารีอุปถัมภ์หรือได้ดวงเทวีโชคเขาก็ไปซื้อสลากกาชาดกับผู้หญิงก็ปรากฏว่าเขาได้ทองคำสองบาทก็คือได้รางวัลนั่นแหละเพราะฉะนั้นดวงนี้ก็ทำตรงกันข้ามเพราะเป็นดาวราชาโชคก็แปลว่าสิบห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย ไป ดีลกับผู้ชายมีผู้ชายเป็นสะพานเป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลาง ในการทำงานในการติดต่ออะไรบางอย่างนะอ่าหรือถ้าเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้ชายก็มีเกณฑ์ผู้ชายให้โชคบุรุษอุปถัมภ์อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าเป็นวันที่ดีของเราหรือจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวพระดาวได้ทั้งปทุมเกณฑ์แล้วก็ราชาโชคได้แบบเบิ้ลเบิ้ลได้สองต่อได้สองเด้งเฮงสองต่อโอ้โหดีมากเลยเพราะฉะนั้นดอกจันไว้เลยนะสิบห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ สิบสี่นาฬิกาสองนาทีนะไม่ใช่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ตอนบ่ายสามมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้น ลุยเลยผู้ชายมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนเรามากๆในช่วงเวลานี้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็จะตกเรือนวินาศก็จะเบาลงไปครับแล้วก็มาเด่นอีกทีหนึ่งก็วันนี้ครับอ่าเริ่มปลายเดือนแล้วครับยี่สิบกุมภาพันธ์ตีหนึ่งสี่สิบถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์เที่ยงยี่สิบหกนาทีครับ นี่ครับดาวจันทร์ดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยมาทับตัวเราโอ้โหความสำเร็จเกิดจากเราก็แปลว่ายี่สิบกับยี่สิบเอ็ดเนี่ยหรือยี่สิบสองแค่ครึ่งวันเช้าเนี่ยโอ้โหต้องขยันทุ่มเท ทุ่มสุดตัวทำสุดใจขาดดิ้นแต่ไม่ขาดดิ้นหรอกทำแล้วก็มีแต่ได้ ก็คือเอาตัวเองอ่ะ คิดอ่านการใด action ลงมือทำออกไป นะแล้วก็แต่งกายดีแต่งตัวดี service บริการแหมแต่ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเป็นนิดเนี่ยก็ต้องตีความว่าอ๋ออาจจะต้องไปแก้ปัญหาอะไรบางประการก็ไปแก้ซะแก้แล้วจะสำเร็จแก้แล้วจะเฮงปังร่ำรวยเออเนี่ยไปเลยนะครับลุยจะประสบความสำเร็จนี่เห็นไหมก็ดาวจันทร์เด่นเนี่ยก็เลยมาทับตัวเราก็เกิดจากตัวเราแหละเนี่ยได้ไม่ได้บางทีไม่ได้อยู่ที่ เพื่อนไม่ได้อยู่ที่หัวหน้าเลยอยู่ที่ตัวเราเองนะยี่สิบถึงยี่สิบสองฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับปลายเดือน ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เที่ยงยี่สิบเจ็ดนาทีถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สามทุ่มห้านาทีนะครับ อันนี้ดาวจันทร์โอ้โหไปลอยในเรือนการเงินความสำเร็จมันคือเงิน ได้เงินกันเป็นกอบเป็นกำร่ำรวย service บริการยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีอ่อนโยนอ่อนไหวไม่กระโชกโคกฮากไม่ด่าไม่ใช่คำรุนแรงเนี่ยโอ้โหผมว่าได้แน่นอนนะครับตรงนี้ ได้เงินเลยเออดีเลยเห็นไหมนี่ก็เป็นวันที่เราจะชนะชนะแล้วได้ตังค์ด้วยเอาไหมครับเอาเอาก็ไปวางแผนสิครับไปลงมือทำวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ตอนสามทุ่มห้านาทีครับนะก็หมดไปแล้วนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ก็หวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมก็จะเอาไปวางแผนชีวิตต่อนะครับ และ พอเข้าเดือนมีนาคมอาจารย์เกตเทวาก็จะมาทำวันแห่งชัยชนะท่านก็ไปวางแผนที่เพราะนั้นก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับและส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงลึกๆแม่นๆละเอียดละเอียดกับอาจารย์เกตเทวาไปฟังต่อให้จบก่อนก็ได้นะครับจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้อะไรดูเรื่องอะไรบ้างทำอย่างไรบอกกันครบบอกกันละเอียดหรือมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีติดตัวไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโทมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักก็สั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา